นอนกับแม่มั่ง พอโตแล้วไปหาแต่แฟน ไม่อยู่เลยกับแม่ไม่อยู่เลยนะ นอนกับแม่มั่ง หลับ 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 หลับ
แล้วหวัดดีไปแล้วบอกให้หวัดดีแล้ว
แกล้งหลับหลาเลยต่อเดียวหลักนี้
พอคนที่เราหวัดดีไปแล้วบอกว่า
ดูดีดิ ไปเที่ยวดูดิ เป็นแผลเต็มเลย นี่ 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 ทายาแล้ว ยังจะเที่ยวอีกนะ ไปเลยแก ฮ่าย ไอ้อ้วน จะไปอีกแล้ว หาทางออกแล้ว ติ๊บ ตั้ง ลุกขึ้น ดูพี่ติ๊บหน่อย มันจะเที่ยวแล้ว